สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง เบิ่งตื่นขึ้นมา มาเก็บมะเขือกับมะพริก สิไปย่างตำใส่กันกับเห็ดฟางพี่น้อง ได้มะเขือแล้วนี่ เดี๋ยวไปเก็บมะพริกอีกก่อน มะพริกก็พอได้เก็บ ไปเก็บหมากพริกกับมะเขือพอได้ตำ เผาตำใส่เห็ดฟางแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดฟางมาเมื่อวานนี่ ชึบ เฮียสีไปใส่ ใส่เกิบ บ่มีดอกเกิบอยู่พุ้น อยู่ข้างหม่องขายของพุ้น ว่าสิไปเล็มผักอีตู่ ไปใส่แกงเห็ดฟางนำ เก็บหลายเติบหมากพริก ไปใส่ตำแจ่ว แจ่วเห็ดฟาง อันนี้ก็จะเป็นผักชีหอม ผักกาด อันนี้จะเป็นแปลงผัก คุณยายกำลังปลูกผักค่ะ ผักบัว ผักกาด กระจอด อันนี้ผักกะเพราเยอะมาก กะเพราเยอะมากเลยค่ะ เป็นดอกบักหลายหนึ่ง เบิ่งมะเขือต้นนี้ก่อน มันมีหน่วยอยู่ มันบ่ใหญ่ นี่ค่ะ แล้วกำลังปลูกผัก ผักกาดกระจอนก็กำลังงาม มะเขือปีกาย เก็บมาเบิดปีสี่สาม ยังเป็นหน่วยอยู่ สุกแล้วตัวนี้ บ่เอา ไปตำ ไปปิ้งตำ อุ๊ย ชึบ มะเขือ ไปเบิ่งผักอีตู่ก่อนค่ะ อันนี้ยายกำลังเพาะหมากพริก อันนี้ผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ ผักชีฝรั่ง มะเขือเครือกับผักกาดกระจอนก็กำลังงาม คือผักอีตู่คือลั่นทดเถอะล่ะ เอาก่อนสี่ห้ายอด <laughs> พอได้ใส่แกงเห็ด <laughs> หอมอยู่ดอกส่ำนี้ก็ได้ โอ้ มดแดงไฟ ไปเบิ่งมะเขือต้นทางนอกนำ ก็บ่เก็บดอกละ ขี้คร้านเก็บแล้ว เพราะว่ามันหลายละ พอแล้วนี่
บ่หยอดหัวมันแล้ว จังได๋มันกินนี่แหละ
มันก็มีหมากอยู่
มันสุกเบิดแล้ว บ่เก็บ บ่สีข้าว
เก็บ มันปลอดสารหลาย มันบ่ อุ๊ย อีห่า วิ ตายแล้ว เอาเบิดง่าเลย ทางนี้ก็มี บ่เก็บ อันนี้นอกสวน ตัวสุกก็มีทั้งลุ่ม <laughs> เฮ้อ บ่เก็บ นี่ค่ะตัวสุก <laughs> มีเป็นตัวสุก พอละ ไปเบิ่งหม้อแกงเห็ดก่อน ผักสวนครัว ฮะ นี่ค่ะ หม้อแกงเห็ดฟาง เดี๋ยวเราล้างผักมาใส่ แกงเห็ด เรียบร้อยแล้วจ้ะ สิไปย่างเห็ดบัดนี้ ย่างเห็ดตำกับใส่มะเขือ โอ้ ย่างเห็ดฟางตำ ตำใส่มะเขือแซ่บๆ พี่น้อง กินผู้เดียวค่ะพี่น้อง หมู่บ่ได้กินนำดอก กินผู้เดียวค่ะ ย่างครกหนึ่งก็กินผู้เดียวพี่น้อง <laughs> เก็บหมากพริกมาว่างหัน สิปิ้งกับมะเขือสิย่าง กำลังย่างมะเขือจ้า แล้วจะไปตำ ตำกินข้าวเช้า แซ่บ ตำแซ่บๆ กินข้าวเช้า ส่วนนางฟ้าจัด สุกเรียบร้อยแล้ว ปกติถิ่มใส่ขี้ไฟ บ่ได้ถิ่ม ไปตำกันจ้า ไปปอกตำกัน สิไปหารถจั่งใด บ่ทันกินข้าวอยู่ เอานี่เห็ดฟางใส่ค่ะบัดนี้ มะเขือที่เผาแล้ว ลงไปตำเลยค่ะ ตำให้มันแหลกหน่อย มันก็กิน หิวล่ะ น้ำปลา แป้งนัว ตำ ใส่ผักหอมลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ตักเสิร์ฟกินเลย หิวแล้ว ตักใส่จานเสิร์ฟเรียบร้อยพร้อมกินจ้า หวานเห็ดฟางขนาด